สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนเช้าวันเสาร์ ที่ 21 กันยายน 2567 นะครับผม เวลาขณะนี้ประมาณ 07.35 น.นะครับผม 7:35 น.นะครับบรรยากาศ หาดบางแสนตอนเช้าครับ วันนี้น้ำขึ้นนะ เช้านี้น้ำขึ้นลมแรง คลื่นแรงครับ แต่ก็ยังเห็นมีพี่น้องประชาชน มาเล่นน้ำตั้งแต่เช้าเลยครับ สังเกตดูเสียงลมครับดูต้นมะพร้าว ครับ บรรยากาศ หาดบางแสนนะครับ พี่น้องประชาชนก็จะมาวิ่งออกกำลังกาย นะครับ ตอนเช้าอากาศดี ครับ นะครับสังเกตดู อากาศดีมากครับเช้านี้หาดบางแสน ปั่นจักรยานออกกำลังกายตอนเช้านะครับ จอด แวะถ่ายคลิป บรรยากาศเช้าๆหาดบางแสนให้พี่น้อง FC แฟนคลับที่ อยู่ห่างไกลทะเลได้รับ ชมบรรยากาศทะเลไปด้วยกันนะครับ สำหรับ FC แฟนคลับที่อยู่ติดทะเลก็ต้องขอ โทษขออภัยด้วยนะครับ ท่านอาจจะเห็นทุกวันทุกวันอาจจะเบื่อนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลก็มีโอกาสได้ชม ความสวยงามของทะเล ไปด้วยกันครับผม ครับ หาดบางแสนตอนเช้า เดี๋ยวพาชม ศาลเจ้าพ่อแสนนะครับผม เป็นที่ สักการะบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ พี่น้องตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจะเป็นศาลเจ้าพ่อแสน ครับ ให้ชมศาลเจ้าพ่อแสนไปด้วยกันนะครับ ครับ พี่น้อง ประชาชนที่มากราบ ไหว้สักการะบูชาขอพรขอโชคขอลาภ ก็จะนำเนี่ยครับไก่ มา ไว้ที่ศาลเจ้าพ่อเนี่ยครับ ครับศาลเจ้าพ่อแสน ครับสาธุสาธุสาธุ เจ้าพ่อแสน ขอจงดลบันดาลให้ลูกช้างสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรือง ในธุรกิจเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยเถิดสาธุ ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ว่าที่จะถึงเนี่ย เจ้าพ่อแสน สาธุสาธุสาธุ นะครับ วันนี้น่าจะมีกิจกรรมนะครับไม่รู้เป็นกิจกรรมอะไร วันเก็บขยะ วันเก็บขยะ ชายหาด ที่21 กันยายน ลมแรงมากครับ สังเกตดูต้นมะพร้าวครับ ลมแรงมาก ครับ ยางก็เริ่มทยอยมาแล้วครับตอนเช้า ตรงข้ามก็จะเป็นโซนโรงแรมนะครับตรงข้าม ถนนเลียบหาดก็จะเป็นโซนโรงแรม บางแสนทะเลเกต สำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตาม ชมช่องหมานฟาร์มนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุข กับชีวิตในทุกๆวันนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจในหน้าที่การงาน ของทุกๆท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ